มันทำได้ทุกอย่างอะแต่ทุกแต่ที่ผ่านมาก็คือว่าเราถูกกระทำไม่ใช่เราเป็นผู้ทำดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับถามว่าแล้วใครจะริเริ่มผมเข้าใจว่าสองส่วนริเริ่ม ภาครัฐถ้าจริงใจต่อเรื่องนี้ก็ต้องเป็นผู้ริเริ่มซึ่งจริงๆง่ายนะแต่อันที่สองเนี่ยถ้ารัฐไม่ริเริ่มผมคิดว่าตอนนี้ต้องให้ชุมชนท้องถิ่นจังหวัดท้องถิ่นทั้งหลายเป็นผู้ริเริ่มถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่จริงก็เขียนไว้ชัดเจนว่าท้องถิ่นใดที่มีความพร้อมในการที่จะจัดการตัวเอง นะครับก็ ก็คุยกันนะครับระดมความเห็นกันอันนี้อันหนึ่งอันที่สองที่จริงเราก็สามารถจะทำได้ว่าด้วยเรื่องการร่างพระราชบัญญัติตอนนี้คิดถึงขั้นนั้นนะครับที่จะร่างพระราชบัญญัติจังหวัดจัดการตัวเอง <laughs> คือหมายถึงว่ามันจะมันจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่ทราบแต่หมายความว่าเราต้องเริ่มทำเรื่องจริงแล้วเราก็เราก็มีช่องทางหมายความว่า หนึ่งหมื่น รายชื่อประชาชนเราก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ดังนั้น
ค่ะ
ถ้าเราช่วยกันส่งเสียงเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาเราอาจจะเปลี่ยนได้ก่อนหกสามก็ได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญแต่ทีนี้ผมมีประเด็นหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราพูดอยู่สามคำก็คือพูดถึงเรื่องความร่วมมือการสร้างความร่วมมือซึ่งนี้ล้าสมัยมากแล้วนะครับอันที่สองเราพูดกันมากก็คือการมีส่วนร่วมที่จริงตอนนี้เรียกว่าเริ่มจะล้าสมัยแล้วตอนนี้ต้องพูดถึงเรื่องการเป็นเจ้าของ นะครับคือทำอย่างไรถึงจะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยถึงจะทำให้ท้องถิ่นหรือชุมชนทั้งหลายเป็นเจ้าของคำว่าเป็นเจ้าของหมายว่าเขาจัดการตัวเองได้ทุกทุกเรื่องยกเว้นบางเรื่องก็ได้อย่างเช่นเรื่องการต่างประเทศก็ดีหรือเรื่องความมั่นคงก็ดีแต่ถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้นะครับเราอาจจะมีกองกำลังอิสระเกิดขึ้นอีกมากมายก็ได้ไม่ไม่ใช่เฉพาะบางบางจุดบางพื้นที่ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ต้องกล้าที่จะทำนะครับต้องกล้าที่จะทำทีนี้อย่างที่ว่านี่นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนเราต้องสร้างวิธีคิดใหม่ในการที่จะจัดการตัวเอง
ค่ะพี่น้องประชาชนในจังหวัดอื่นๆในภาคอื่นๆเนี่ยจะคิดเหมือนกับคุณสวิงหรือเปล่า
ผมอยากฟังคนอีสานบ้างอ่ะ
อ่าคนอีสานจะคิดยังไงคะ
ก็หลายท่านก็พูดบอกว่าเป็นร้อยปีแล้ว เราทำทุกอย่าง เอาตำรวจบ้านผมนี่ ไปลงไปไปอยู่ภาคใต้มันร้องไห้ทุกคืนมันคิดถึงบ้านมันกลัวตาย แล้วแก้ปัญหาได้หรือเปล่าฉะนั้นโอเคเราผ่านยุคว่าเอากระจายอำนาจออกมาเอามีอบตเอาอย่างบ้านผมอาจจะเหมาะสมถึงแม้ว่ามันถูกกักไว้โดยคนกลุ่มหนึ่งไม่ถึงประชาชนแท้จริงไม่ถึงชุมชนตอนนี้ก็เถียงกันอยู่เรื่องการกระจายอำนาจเรื่องไอ้อปทนี่ นะก็ว่ากันไปรูปแบบนั้นทีนี้กรณีสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย เราไม่ถามคนทั้งประเทศจริงๆจังๆว่าถ้าจะอย่างนี้เสนอรูปแบบอย่างนี้จะดีไหมเราไม่ถาม มีแต่คนอีสานฟังมาโอ้ยพวกแขกมุสลิมมันจะแยกประเทศแยกดินแดนมันจะเป็นรัฐใหม่อะไรต่างๆกรอกหูทุกวันไอ้คนข้างนอกไปผมนั่งแท็กซี่มานี่พูดเรื่องนี้จะทะเลาะกันตายห่ามันนึกว่าผมเป็นคนภาคใต้ มันก็ใส่ผมไอ้พวกเจ้าชอบความรุนแรงอะไรต่างผมจะบ้าเลย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
จากนั้นเราไปเอาความจริงมาพูดกันที่ว่ามัน
ค่ะ
ผ่านมาร้อยปีเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ทำให้ทุกรูปทุกแบบนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญคือการพูดคุยการสื่อสาร
นะ พูดคุยเอาเหตุและผลมาแล้ว
ให้ข้อมูล
นะฮะข้อมูลคนทั้งประเทศคนทั้งสังคมเราเนี่ยเอาข้อเท็จจริงมาพูดว่าอ้าว
ค่ะ ค่ะ
มันแก้ปัญหาได้ไหมอย่างนี้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเรื่องต้องห้ามอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปจริงๆอยากจะฟังเสียงของคนภาคอื่นๆก่อนไหมคะอาจารย์
ฮะ ครับ
เหลือกี่คนแล้วเนี่ย
อ่าเหลือ
เหลือคุณปณิธิ
เหลือกับพี่ชิ
กับคุณชิ
ด้วยค่ะ
ครับผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเห็นด้วยนะครับว่าในโครงสร้างแบบนี้เนี่ยลองไปขายความคิดให้ชาวภาคใต้ทั้งสามจังหวัด เห็นดีอย่างไรแล้วเนี่ยก็นำมาขายความคิดให้กับคนใน ภาคอื่นๆด้วย ผมก็เชื่อว่าการลงตัวจะเกิดนะครับทั้งทั้งสามวิธีการหนึ่งวิธีการวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ในต่างจังหวัดเราเนี่ยเราพูดถึงการเลือกตั้งผู้ว่าแล้วนะครับในภาคเหนือเราเราพูดถึงบ่อยนะครับ นั่นนั่นนั่นก็หมายความว่าโครงสร้างการปกครองส่วนภูมิภาคเรานั่นนะ มันมันคงเก่าจริงๆนะครับมันต้องมีการการปรับใหม่ด้วยนะไม่เพียงแต่ปรับทางภาคใต้นะครับเพื่อให้คนคนทั้งประเทศเนี่ยมีความรู้สึกว่า กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญพี่ชิค่ะ
ครับผมผมคิดว่าเรื่อง เรื่องนี้ ทางเหนือก็ไม่ใช่ทางเหนือนะคนชนเผ่าเองก็คุยกัน คุยกัน เวลามันเกิดปัญหาอะไรต่างๆก็คุยกันว่า บางทีนะครับเราคุยถึงขนาดว่าเราใช้สันติวิธีเราคุยอย่างที่บอกครับยกมือเขาไม่เห็น แล้ว เราพูดแต่เขาไม่ได้ยิน เรารู้สึกว่าเสียงระเบิดมันดังกว่าเสียงคนนะ <laughs> ก็เลยคุยกันบ้างไปเลยแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่ใช่วิถีของเราไม่ใช่วิถีของชนเผ่าที่จะต้อง จะต้องใช้เสียงระเบิด แต่เพราะฉะนั้นอ่ะก็คุยกันว่า คนโดยเฉพาะคนปกยอยเนี่ยบอกว่าจริงๆน่ะ เราไม่ต้องการให้คนมาปกครองเราเราก็ไม่ต้องการให้ไปปกครองคนอื่นด้วยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอยากอยู่แบบ ของเรา ตามที่วัฒนธรรมวิถีจารีตที่เรามีอยู่อย่างอิสระ อย่างอย่างที่ไม่อึดอัดเกินไปทีนี้เรากลับมาดูพี่น้องทางใต้ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นการปกครองหรือมันจะเป็นการจัดการอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังรู้สึกว่าแผ่นดินอ่ะมันแยกมันแยกไม่ได้หรอกครับเนาะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่สามจังหวัดมันก็มันก็ยังมันก็ยังอยู่ที่นั่นครับมันไม่หนีไปไหนครับเรามันก็ติดอยู่นั่นมันแยกแผ่นดินไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าการการจะจัดการตัวเองตรงนั้นอ่ะถ้ามันทำให้เกิดสันติสุขถ้ามันทำให้ ความตายคนตายหรือความขัดแย้งมันหายไป ถ้ามันมีวิธีการที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นมันก็ควรจะทำ แต่ ไม่ใช่เรามาหวงอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ก็ไม่รู้แต่ว่าทำให้เกิดความขัดแย้งทำให้เกิดความตายตรงนั้นขึ้นมาซึ่งมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ควรจะหวงสิ่งเหล่านั้นครับ
ค่ะ อาจารย์คะฟังเรื่องของ สามจังหวัดจากมุมมองความคิดของคนจากทุกๆภาคแล้วนะคะทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็พี่น้องชนเผ่าด้วย บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าหากว่าจะคิดถึงแนวทางแก้ปัญหาด้วยการจัดการตัวเองหรือว่าการปกครองแบบพิเศษรูปแบบใหม่
การที่เราจะขอให้มีการปกครองตนเองในเวลาปัจจุบันนี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ผมมั่นใจอย่างนี้เป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดให้พวกเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน
รูปแบบการปกครองทั้งสามรูปแบบนั้นเคยเอามาใช้ ในการเผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชนมากน้อยแค่ไหนผมก็เรียนว่า
ผมคิดว่าวันนี้ยังไม่พอนะครับ เราอาจจะมีสัก สิบห้า โมเดล ยี่สิบ โมเดล และสิ่งที่ควรจะมีต่อมาก็คือเวทีสังเคราะห์โมเดล
ฟังเรื่องของ สามจังหวัดจากมุมมองความคิดของคนจากทุกๆภาคแล้วนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็พี่น้องชนเผ่าด้วย บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าหากว่าจะคิดถึงแนวทางแก้ปัญหาด้วยการจัดการตัวเองหรือว่าการปกครองแบบพิเศษรูปแบบใหม่
ต้องลองถามคนในพื้นที่บ้าง เอาคุณอับดุลเลาะห์ก่อนแล้วเดี๋ยว ผู้การจรุนจรุนครับ
ครับขอบคุณมากครับ เอ่อผมขออนุญาต <coughs> ท้าความสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ สามรูปแบบที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้ ในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ให้คำปรึกษากับ มีชุดหนึ่งที่ออกมาตะกี้ ก็มีความเห็นว่าการที่เราจะขอให้มีการปกครองตนเองในเวลาปัจจุบันนี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ผมมั่นใจอย่างนี้เป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดให้พวกเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน ให้ชาวบ้านมีโอกาสได้พูดคุยกันที่ร้านกาแฟเรื่องปกครองตนเอง คืออย่างน้อยที่สุดเขาจะได้มีโอกาสที่จะคลายความเครียด จากการที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันเนี่ยเขาจะจะได้มีความหวังถึงแม้จะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆก็ก็ก็สุดแล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้น เราคิดว่าการที่จะแก้ปัญหาในภาคใต้จริงๆแล้ว ยาทุกขนาดเราก็ใช้แล้ว ความเข้มแข็งของกำลังทหารก็ดีงบประมาณอย่างใหญ่โตมโหฬารก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ไม่ไม่เห็นท่าว่าว่ามันจะดีขึ้น ก็มีวิธีเดียวก็คือวิธีพูดคุยกันแล้วก็ให้เขาตัดสินว่าเขาจะใช้ยังไง แล้วก็ผมคิดว่าวิธีที่จะทำให้ดีที่สุด ไฟรัฐก็ไม่ได้เสียไฟนี้ก็ไม่ได้เสียหายก็คือการปกครองพิเศษ ปกครองตนเอง เราไม่ได้คิดว่าการปกครองตนเองนั้นจะทำให้รัฐไทยเสียอะไรต่ออะไรไม่มีครับ เพราะว่าสามอำนาจใหญ่ๆมันอยู่ที่รัฐ อย่างเช่นการทหารการคลังการต่างประเทศยังอยู่ที่เดิมไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหน ถ้าขอเขตนี้รัฐไม่ให้เองผมไม่รู้ว่า
ค่ะ
รัฐจะทำอะไรต่อ
ค่ะ